สวัสดีค่ะพบกับนุ้ยพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาดูตัว Wildtrak 4x4 ค่ะแต่งหน้าหล่อเลยค่ะเป็น Y แบบชุดเหล็กค่ะตัดแต่งหล่อแค่ไหนติดตามชมกันเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเราใส่กระจังหน้าค่ะเป็นแบบแรปเตอร์แท้นะคะตัวนี้ค่ะเป็นแบบแนบเลยนะคะคุณลูกค้าสังเกตเห็นไหมคะด้านตรงด้านหน้าจะใหญ่มากเลยนะคะตัวนี้ค่ะเพิ่มนะคะออปชั่นพิเศษเลยค่ะสำหรับตัว Y ของเรานะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยด้าน Y ด้านล่างเลยค่ะมีไฟนะคะเป็นไฟแบบสปอตไลท์ค่ะเป็นไฟ LED ค่ะเพิ่มความสว่างในการมองเห็นถึง2ลูกด้วยกันค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะ ตัวนี้เลยนะคะเป็นไฟเลี้ยวได้ด้วยค่ะคุณลูกค้าตัวด้านล่างค่ะเป็นกันชน Y ค่ะแต่ว่าเป็นชุดเหล็กค่ะลูกค้าเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถของเราค่ะเพิ่มมิติให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองด้านล่างของเราค่ะโอ้เสริมหล่อมากๆเลยค่ะด้วยกันแข้งค่ะสีแดงเลยนะคะด้านล่างค่ะเวลาเราขับรถค่ะลุยนะคะออฟโรดค่ะเพราะว่าของเราใช้ 4x4 อยู่แล้วค่ะตัวนี้ค่ะปกป้องนะคะพวกหินพวกโคลนอะไรที่กระเด็นเข้าห้องเครื่องของเราในการปกป้องเครื่องยนต์ของเราให้ดีมากกว่าคนอื่นนั่นเองค่ะเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะตัวนี้ค่ะออกแบบล่าสุดเลยค่ะสำหรับตัว Y ค่ะเป็นซุ้มล้อทั้งหมด4ชิ้นค่ะตัวนี้ค่ะคุณลูกค้าเห็นไหมคะมันยืดออกมาค่ะเพื่อรองรับตัวล้อยางที่ยืดออกมาค่ะตัวนี้ค่ะหล่อทรงแบบดุมากๆเลยค่ะลูกค้าลองดูได้เลยนะคะดูเดี๋ยวหนูให้ดูทรงค่ะด้านหน้าของเรานะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะตัวยางของเราค่ะเป็นยางลบออฟค่ะ 41 นั่นเองค่ะหมายความว่าล้อมันจะยื่นออกมาคุณลูกค้าสังเกตเลยค่ะลายแม็กตัวนี้แข็งแรงทนทานค่ะแล้วก็ความสวยงามของมันค่ะมิติในการตัดนะคะตัดตัว แม็กนะคะตัวนี้ก็ดีมากๆเลยค่ะตัวยางค่ะคุณลูกค้าสังเกตยางหน่อยค่ะตัว หน้ายางของเราค่ะตัวใหญ่มากค่ะเหมาะสำหรับออฟโรดเลยค่ะแล้วตัวนี้ต้องเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนปีกนกนะคะแต่นุ้ยขอแนะนำเลยค่ะต้องมีปีกนกเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งค่ะนอกนั้นจะครบมากๆเลยค่ะเรามาดูรอบคันอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ารอบคันของตัวรถตัวนี้ค่ะแต่งอะไรบ้างยังไงค่ะติดตามชมกันเลยค่ะ ใครสนใจข้อเสนอสุดพิเศษกับนุ้ยพระนครค่ะติดต่อ inbox นุ้ยมาได้เลยค่ะหรือเบอร์โทรนุ้ยค่ะ 0659353398 ค่ะไม่ว่าคุณลูกค้าจะแต่งแบบไหนนุ้ยพระนครจัดให้ค่ะ ติดตามชมกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ